ค่ะทุกคนมาพบกับช่อง KATHI JAIMOON กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราเออจะมา เล่นเกม io นะคะ ซึ่งนี่เห็นไหมกะทิไปเล่นมาแล้วหลายตามากๆเลย ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเล่นใหม่กัน
แล้วนี่อย่างหนึ่ง
อะไร
แม่ลืมบอกไปว่าบ่ต้องอันบ่ต้อง บวชขนมเขาในเฟซนะในอันนั้นนะเพราะว่าพ่อแม่เขาก็อ่านไง
อืม
เออ
ใส่ละ เมื่อกี้ไม่มีอะไรนะคะ ก็คือ อืม นั่นแหละ เมื่อกี้คุยกับแม่มานะคะ ก็ เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นเกมกันต่อเลยนะคะ คือตอนนี้อยากได้ตังค์มากๆเลยทุกคน เพื่อที่กะทิจะได้ไปซื้อ Among Us นะคะ อยากได้ Among Us มากๆเลยอ่ะ คือเป็นมันเป็นตัวหายากแล้วก็เป็นตัวแรเป็นตัวพิเศษอะไรประมาณนั้นนะคะ ไม่อยากตกอ่ะซานต้าตกไหมซานต้าตกไหมซานต้าตกกับกะทิไหม มีโฆษณานะทุกคนคือ เกมนี้น่าเชื่อถือมากๆเลยนะคะ ได้หนึ่งเฉยอะทุกคนคือแบบก็เก่งเกินอะเนาะอืม มีสิคะแต่ว่า Wi-Fi ของพี่ไอ ตอนนี้เรากำลังอันนี้อยู่นะคะ เราลงมาคนแรกด้วยแหละทุกคน อยากได้ตัว Among Us สีแดงอะ ตกค่ะ ได้ที่หกอ่ะ เออ คือแบบ ได้ตังค์แค่เจ็ดสิบห้าบาทก็คือแบบ ก็นะคะ ก็ชื่อกะทินั่นแหละ เดี๋ยวเราจะ อัดคลิปไปสักประมาณ สิบนาที เออ เรื่องตอนนี้พอแล้ว Jurassic World เนี่ย
ใส่บัญชีอัน
ไดโนเสาร์ที่
แคปซูลนั่นเนาะ
เออ เมื่อกี้คุยกับแม่นะคะ ไม่มีอะไรเนาะ ก็ เดี๋ยวตอนสักสิบนาทีเดี๋ยวเราก็จะมาเปิดให้ดูนะคะว่ามันเกมอะไรทุกคนอาจจะได้เอาไปอัดแล้วก็เล่นให้ดูนะคะ ก็ นั่นแหละเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลย เราก็จะสรรหาเกมหลายๆ อี พี หน่อยนะคะ อ่าจะเริ่มแล้วจะเริ่มแล้ว อาจจะมีเสียงของ Jurassic World นะฮะ ก็ต้องขออภัยนะคะ เพราะว่าเราเล่นตอนกลางคืนมันก็จะเบลอๆนิดนึง โอ้ยสีแดงแน่เลยอ่ะโอ้ยจริงด้วย จริงด้วยมีเสียง Jurassic World อะทุกคน มีอะไรคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะคะคือจะพยายามไปตอบทุกๆคนนะคะ แล้วก็แบบ จะไล่ตอบเว้ยมันเล่นได้ด้วยเหรอ จะไล่ตอบทุกๆคนนะคะแล้วก็ให้หัวใจนะคะคอมเมนต์ทุกคนเลยนะคะ แล้วก็ใครที่เข้ามาดูติดตามด้วยนะคะถ้าใครติดตามเนี่ยเราก็ให้คอมเมนต์ข้างล่างแล้วเราก็จะไปติดตามช่องคุณนะคะ ไม่เอาไม่เอาจรวดไม่เอาจรวดไม่เอาจรวด เมื่อกี้ไปลองมาแล้วมันบินได้ค่ะทุกคน เราไม่ชอบบินนะคะเราเป็นคนไม่ชอบบินนะคะ ต้องใส่ซาวไหมไม่ใส่ละขี้เกียจ ว้ายเราตกมาพร้อมกับสีขาวเลยทุกคนสีขาวไอ้นั่นคือตัวเริ่มต้นนะคะมันคือยังไงอะ เอ็น พี ซี ป้าที่มันแบบ ไม่มีชีวิตจิตใจนะคะมัน แสดงว่าไอ้คนเมื่อกี้คือ อุ้ยด่านใหม่บังเกิดค่ะทุกคน เสียงดังไปไหมถ้าดังไปต้องขออภัยอุ้ยได้ตัว Among Us แล้ว อุ้ยได้ตัว Among Us แล้ว อุ้ยดีใจมากดีใจมากดีใจมากได้ตัวสีขาวด้วยแหละทุกคน คืออยากได้ทุกตัวเลยแต่จะเล่น Among Us เท่านั้น เฮ้ย Among Us ต้องตัวใหญ่แน่ๆเลยทุกคนจริง Among Us ดูเหมือนจะเล่นยากกว่าตัวคนนิดหน่อยแต่ก็มันก็ Among Us ว้ายอุ้ยหล่นมาเกือบชั้นสุดท้ายเลยอ่ะทุกคน ไม่ ไอ้ขาว ได้ดีหกเลย เฮ้ยเราจะเล่นให้ถึงด่านสามแล้วกันนะคะแล้วก็จะหยุดเลย อุ้ยเรามีเพื่อนทุกคน เราจะตามสีแดงนะคะ เราจะตามสีแดง สีแดงไปด้วยกัน นายตกเราตกมา ตก ถ้าสีแดงตายก็คือ เราก็ต้องตายนะคะ ไอ้แดงตกอ่ะ ไว้ แดงตามเรามา เออ อ่าแดงตกเราก็ต้องตกนะคะทุกคน ไอ้แดงเราจะไม่ตัด ไม่ตายค่ะ ไม่ตกแล้ว ขี้เกียจเล่นแล้วทุกคน สวัสดีขาว เราชื่อขาว ไม่ เราตกตามแดงนะคะทุกคน ได้ที่สองอ่ะ เมื่อกี้ไม่น่าเลยอ่ะ อาจจะมีเสียงจุลศิกว่ารบกวนนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเปิดทีวีเนาะ โอ้ยอยากเที่ยวมาก อ่า ไม่ต้องสองร้อยอยู่ ต้องรอห้าร้อยบาทนะคะ เฮ้ย เรามีเพื่อน ช่วยไปติดตามช่องการถูใจมูลหน่อยนะคะ เพราะว่ามัน เออแบบมีคนติดตามช่องมันน้อยไงแค่สามคนนะคะ ก็ไปติดตามช่องมันหน่อยนะคะ รู้สึกสงสารน้องมันมาก